ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมรถนะครับกำลังตกแต่งส่งมอบ 3 คันนะครับ 3 รุ่นนะครับ รุ่นนี้เป็นตัว BT 50 นะครับ ตัว 1.9 S นะครับ เป็นรุ่นเริ่มต้นของตัว BT 50 นะครับ เครื่องยนต์ 1.9 นะครับ 150 แรงม้านะ ผมให้ดูรถก่อนทำการ PDI นะครับคันนี้ยังตกแต่งไม่เสร็จนะครับ ผมให้ดูก่อนเริ่มต้นก่อนนะครับเดี๋ยวตกแต่งเสร็จใส่เบาะหนังนะครับ อย่างสวยนะครับ ผมจะพามาให้ดูนะครับว่ารถแต่งเสร็จสวยขนาดไหนนะครับ อันนี้รอ liner มาติดนะครับ ชุดแต่งนะครับ พวก liner นะครับกันสาดเดี๋ยวรอมาติดพรุ่งนี้นะครับ อันนี้ผมให้ดูรถ 3 คันที่เรากำลังจะส่งมอบนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ อันนี้เป็น BT ครับดูก่อนนะครับ อันนี้รถเดิมๆนะครับ เราทำการ PDI ก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ ส่วน 2 คันนี้นะครับ อันนี้เป็นรุ่น CX3 รุ่นเบสพัทนะครับ คันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วเป็นฟิล์มของเซรามิกนะครับ อันนี้รถทำการ PDI เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่ขัดเคลือบสีนะครับสำหรับตัว CX3 เบสพัทตัวนี้ก็ราคา 826 เท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ครบหมดนะครับออปชันนะครับ ผมจะแนะนำรีวิวรถอย่างละเอียดทีละคันนะครับ อันนี้ผมให้ดูรถPDI ก่อนนะครับ ก่อนทำการที่ส่งมอบให้กับลูกค้านะครับคันนี้ครับ อันนี้เป็นสีเทา Machine Grey นะครับ รถค่อนข้างสวยนะเบสพัทนะครับ คุ้มแล้วนะครับเล่นรุ่นนี้นะครับ รถสวยนะครับ มีออปชั่นระบบ safety ครบหมดแล้วนะครับ เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับ 156 แรงม้านะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัว CX 30 นะครับ 2.0 SP นะครับ สีเทา Machine Grey เหมือนกันครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นรุ่นท็อปของ Mazda แล้วนะครับ ใส่ฟิล์มเซรามิกให้เรียบร้อยแล้วนะครับทำการ PDI รถก่อนส่งมอบอยู่นะครับ อันนี้ล้อแม็กขอบ 18 นะครับ ฟิล์มเซรามิกค่อนข้างสวยนะครับ นี่ครับ ก่อนที่ทำการแต่งรถนะครับ หรือ PDI เราทำการเช็คค่าแบตก่อนนะครับ ให้ตรงตามค่ามาตรฐานของรถนะครับ เพื่อที่จะผ่านมาตรฐานของ Mazda นะครับ 3 รุ่น 3 คันนะครับ รอรีวิวได้เลยนะครับ ใช้เงินออกรถต่ำสุดนะครับ 19,000 บาท ใครสนใจรุ่นไหนทักไลน์ผมได้ 24 ชั่วโมงนะครับ ยังไงขอบคุณครับ สวัสดีครับ